หายหน้าหายตาครับไปจากหน้าจอพอสมควรครับสำหรับนักแสดงตลกแจ๊ค เชิญยิ้มที่เทเวลาให้กับการดูแลสุขภาพตัวเองนะครับหลังจากป่วยเป็นโรควัณโรคปอดทำเอาร่างกายซูบผอมเลยทีเดียว ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าตอนนี้อาการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ ซึ่งโรคนี้ก็สามารถรักษาให้หายขาดได้ด้วย พร้อมกับบอกว่าโรคนี้ครับอยู่ได้ด้วยกำลังใจ เพื่อที่จะต่อสู้กับโรค มีคนมาปรึกษานะครับเรื่องอาการเยอะก็ยินดีให้คำปรึกษากับทุกคนครับ
ที่เดียวอ่ะไม่อยากจะไปเปลี่ยนที่แบบว่าแบบมีเครื่องวัดติดติดแล้วก็ สบายดีมากฮะเพราะว่าอย่างที่บอกว่า ป่วยแล้วก็ เวลาที่เรารักษามันก็ ล่วงเลยมาประมาณปีกว่าแล้วเพราะนั้นแล้วผลของการรักษามันมันต้องทำให้เราดีขึ้นอยู่แล้วแล้วอย่างหนึ่งอย่างที่บอกว่าวัณโรคปอดที่จะเป็นอ่ะมันเป็นโรคที่รักษาหายขาดอยู่แล้วเพราะนั้นแล้วกำลังใจในการที่จะรักษามันให้หายขาด มันก็เลย เต็มร้อยแล้วก็สู้ดีขึ้นเยอะเพราะว่าวันแรกที่เรานอนติดเตียงไปเลยแล้วก็เดินไม่ได้เลยน้ำหนักลดไปสิบกว่ากิโล แล้วช่วงหกเดือนแรกมัน มันแย่มากสำหรับคนที่ป่วยแล้วไม่ได้ทันได้เตรียมใจอะครับ ก็สู้กับมันจนได้กำลังใจได้อะไรก็แล้วแต่มากมายมันทำให้เรา รู้สึก อยากกลับมาทำงาน แบบเดิมซึ่งตอนนี้ก็ก็ก็ยังก็รับงานได้บ้างแล้วเขาก็จะ เรียกไปเอ็กซเรย์ปอด ไปดูผลแล้วก็ถ้ามันยังไม่หายดีหรือ บางตัวมันอาจจะดื้อยาเขาก็จะปรับยาให้ให้ตรงกับ คนป่วยเพราะแล้วคนที่ป่วยเป็นวัณโรคปอดอย่างอย่างแจ็คก็ไม่ใช่ว่าจะได้ยาเหมือนกันทุกคนเพราะนั้นแล้วอยู่ที่อาการของใครเป็นแบบไหนมากกว่าก็จะปรับยากันจนจนมัน safe ที่สุดถ้าการป่วยของเราอ่ะมันเป็นประโยชน์กับใครได้ไม่ว่าจะเป็นงานเกี่ยวกับรัฐหรือ โรคนู้นโรคนี้ที่แบบโรงพยาบาลไหนที่สามารถจะอยากจะได้เราไปไปพูดอ่ะยินดีจะทำให้ฟรีเลย
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ